นี่อาจจะเป็นความใฝ่ฝันของใครหลายคนและเป็นความต้องการของคุณครูหลายท่านนะครับ ที่อยากให้ห้องเรียนเสมือนจริง spatail.io อัปเกรดสิ่งนี้และวันนี้เว็บไซต์ทำสิ่งที่พวกเราต้องการกันแล้วครับ Spatial.io episode ที่ 6 ห้องเรียนเสมือนจริงที่ครูทุกคนต้องรู้จักและทดลองนำไปใช้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปนี้ไม่ได้อยู่ในแผนครับ แต่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นมา เพราะคิดว่าเมื่อทุกท่านได้รู้จักและได้ประโยชน์จากข้อมูลที่อยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับ จะทำให้การใช้งานห้องเรียนเสมือนจริงเนี่ยมีความคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาดูการอัปเกรดของเว็บไซต์ที่เชื่อว่าเป็นความใฝ่ฝัน และเป็นความต้องการของหลาย ๆ ท่านนะครับ รวมถึงตัวผมเองด้วย ตอนที่รู้จักเว็บไซต์ใหม่ๆเนี่ยว่าเว็บไซต์น่าจะทำสิ่งนี้และน่าจะมีสิ่งนี้ และในวันนี้นะครับ และน่าจะเป็นเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาหรือว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเว็บไซต์ได้มีการอัปเกรดครั้งยิ่งใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปดูข้างในกันต่อเลย โอเคครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องเข้าระบบมาก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อย ใครที่ยังไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสมัครสมาชิกและการเข้าระบบนะครับ ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูตั้งแต่คลิปที่ 1 ถึงคลิปที่ 5 ได้นะครับ เพราะในตอนนี้เป็นคลิปที่ 6 แล้ว และคลิปสุดท้ายก็คือคลิปต่อไปคลิปที่ 7 นะครับ หลังจากที่เราเข้าระบบมาแล้วนะครับ เราจะเข้าไปในห้องเดิมที่เราเคยสร้างกันนะครับ เพราะว่าในส่วนของห้องเนี่ยยังไม่มีการอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับในส่วนของ collectivity เนี่ยนะครับ หรือว่า collection เนี่ยมีนะครับเหมือนห้องเพิ่มเติมเข้ามาให้ตรงนี้นะครับ ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไง ใครอยากเห็นว่าด้านในเนี่ยจะมีความน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนนะครับ ก็ลองกดเข้ามาดูก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะเข้าห้องเดิมในส่วนของ Auditorium นะครับ กดเข้าไปเลย หลังจากที่เรากดแล้วนะครับ ก็จะใช้เวลารอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปในห้องหรือ Space ที่เราเลือกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ โอเคเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นได้นะครับ ก็คือตัวอวตารของเราเนี่ยเหมือนนั่งอยู่นะครับ เหมือนนั่งอยู่ และการนั่งแบบนี้ได้นะครับ ก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ นั่นก็คือดูนี่ครับ เห็นไหมครับว่าตัวการ์ตูนนะครับ หรือว่าตัวอวตารของเราเนี่ยได้มีการ นะครับถูกอัปเกรดและมีการปรับปรุงให้กลายเป็นเต็มตัวแล้วนะครับจากเดิมเนี่ยมีแค่ครึ่งตัวนะครับมีแค่ท่อนบนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีทั้งชุดแล้วนะครับก็มีทั้งหัวมีทั้งตัวมีทั้งแขนมีทั้งขาครบถ้วนเลยนะครับและเวลาที่เราต้องการจะเคลื่อนไหวในที่ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการเดินในลักษณะแบบนี้ แทนที่จะเหมือนการลอยไปนะครับนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้ และถ้าเกิดผมนะครับไม่เข้าใจไปเองนะหรือว่าไม่รู้สึกไปเองนะครับผมรู้สึกว่าการที่นะครับตัวอวตารเนี่ยมีการเดินได้แบบนี้ทำให้ทุกอย่างนะครับนอกจากดูเสมือนจริงแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะ smooth ขึ้นด้วยนะครับเนี่ยนะครับ และอีกอันนึงที่ค้นพบครับถ้าเกิดตรงไหนเป็นเก้าอี้นั่งหรือเป็นพื้นที่ที่สามารถนั่งได้นะครับเราสามารถกด double click ไปในที่ที่ตรงนั้นนะครับ แล้วตัวอวตารของเราเนี่ยจะไปนั่งครับ เนี่ยครับอย่างเช่นผมกด double click ตรงนี้นะครับการกด double click ไปในตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการ teleport ถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนการย้ายตัวเองจากที่หนึ่ง warp ไปยังที่หนึ่งนะครับแบบรวดเร็วนะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ผมนั่งอยู่ด้านล่างแล้วผมต้องการจะมานั่งด้านบนผมก็กด double click เลยนะครับปึ๊บๆเนี่ยเห็นไหมครับจะขึ้นมาตรงนี้เลย นะครับหรือแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดกด double click ก็จะเป็นการนั่งนะครับมานั่งแบบนี้เลย นะครับ เนี่ยนะครับในลักษณะแบบนี้ถ้าตรงไหนนั่งไม่ได้แล้วเรา teleport ไปนะครับหรือกด double click ตัวการ์ตูนนะครับหรือว่าตัวอวตารก็จะไปยืนในลักษณะแบบนี้ นะครับอันนี้คือการอัปเกรดครั้งยิ่งใหญ่คือการทำให้ตัวอวตารเนี่ยกลายเป็นแบบเต็มตัวนั่นเองนะครับต่อไปไปดูนะครับว่าถ้าเกิดเราต้องการจะตกแต่งตัวอวตารเพิ่มเติมเปลี่ยนชุดเปลี่ยนกางเกงเปลี่ยนรูปลักษณ์เนี่ย
Okay.
ทำอย่างไรไปดูกันต่อครับ อีกอันนึงนะครับก่อนเราจะไปตกแต่งชุดเมื่อกี้นะครับลองกดเล่นๆดูนะครับทุกปุ่มบนแป้นพิมพ์เลยก็ไปเจออย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับทุกท่านอาจจะอยากเห็นหน้าตาตัวเองนะครับว่าเป็นยังไงวิธีการก็ไม่ยากครับแค่กดตัว V บนแป้นคีย์บอร์ดนะครับบนแป้นพิมพ์กดตัว V หนึ่งครั้งนะครับลองกดตัว V ในลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าก็จะเป็นการหมุนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกดตัว V ครั้งหนึ่งแล้วก็ลองกด looking ค้างแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นใบหน้าของตัวเองนะครับที่เรานำเข้ามาเป็นตัวอวตารเนี่ยนะครับว่าเสมือนจริงสมจริงขนาดไหนนะครับถ้าเกิดอยากเข้าไปดูใกล้ๆนะครับก็กด looking นะครับ ดันขึ้นไปข้างบนนะครับก็จะเป็นการซูมเข้าไปในลักษณะแบบนี้ก็จะเห็นนะครับว่าหน้าตาของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับนี่นะครับ ก็เป็นรูปนะครับที่ผมนำอัปโหลดเข้ามาตอนที่สมัยเป็นหนุ่มๆนะครับผม พูดไปเรื่อยนะครับ โอเคครับทีนี้หลายท่านอาจจะอยากรู้นะครับว่าเราจะตกแต่งตัวการ์ตูนหรือตัวอวตารเพิ่มเติมยังไงนะครับก็ให้สังเกตที่ด้านขวามือตรงนี้นะครับจะเห็นสัญลักษณ์นะครับที่เป็นรูปคนอยู่นะครับเมื่อนำเมาส์ไปวางเนี่ยก็จะขึ้นนะครับภาษาอังกฤษคำว่า change your look นะครับ change your look ให้กดคลิก1ครั้งได้เลยนะครับ หลังจากที่กด change your look 1ครั้งแล้วนะครับก็จะมีนะครับ Customize Avatar ให้เราเลือกได้เลยนะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้ตรงนี้ผมลองกดเลือกเล่นๆดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับก็จะเปลี่ยนชุดได้เลยอัตโนมัติตรงนี้ นะครับสามารถกดเปลี่ยนชุดตรงนี้ได้เลยโอ้โหแต่งชุดทำงานเต็มยศเลยนะครับ ลองเป็นแบบผู้หญิงซิแต่งตัวยังไงโอ้ย เท่เกินนะครับลองอันนี้ดูนะครับ โอเคอันนี้ก็จะแต่งแบบนึงนี่นะครับลองอันนี้ดูซิ โอเคนะครับก็จะมีตรงนี้นี่นะครับแต่งตัวเท่มาก
A few moments later.
โอเคครับคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เชิญชวนนะครับว่าถ้าเกิดใครอยากแต่งตัวการ์ตูนเท่ๆนะครับแบบนี้เลยที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เพียงแค่กดไปที่ Change Your Look เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำการ Create Ready Player Me Avatar นะครับตรงนี้ทุกท่านก็จะสามารถสร้างแบบนี้ได้นะครับยังไงก็ลองใช้เวลาหลังจากนี้ไปกดทดลองเล่นดูครับถ้าเกิดกดเสร็จแล้วไม่พอใจก็เพียงแค่กดกลับมานะครับในส่วนของ use realistic case เหมือนเดิมนะครับก็จะกลับมาตรงนี้นะครับเช่นเดิมได้ในหน้าที่เราทำการอัปโหลดเข้าไปหรือถ่ายหน้าของเราเองนั่นเองนะครับอันนี้กดเซฟ1ครั้ง ในคลิปนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้แล้วว่าตอนนี้เว็บไซต์ได้มีการอัปเกรดครั้งยิ่งใหญ่ก็คือทำให้ตัวอวตารของเราเนี่ยเต็มตัวแบบนี้นะครับมีทั้งหัวมีทั้งตัวมีทั้งแขนมีทั้งขาแล้วก็มีการตกแต่งชุดเพิ่มเติมได้มากมายยังไงหลังจากนี้ก็ไปทดลองเล่นไปทดลองใช้กันต่อได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับแล้วก็อ้อนวอนนิดนึงกดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ง่ายๆด้วยการกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปเรียนรู้คลิปสุดท้ายเกี่ยวกับห้องเรียนเสมือนจริงในเว็บไซต์ spatail.io แล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวีดัสสวัสดีครับ ดูจบแล้วอย่าลืมไปลองนะครับ